เขาบอกว่าชาวนาทั่วภูมิภาคนั้นเป็นคนโง่ โดยเฉพาะมันเจ็บใจหลายพี่น้อง อยู่ดีบ่ว่าดีมาว่าเศร้าหน้าภาคอีสานนี่นาโง่ ให้พวก คน3-4คนไปตัวมาอยู่สนามราชมังคลา แต่ว่าเจ้าหน้าภาคอีสานบ่โง่เลยครับกลุ่มนาโง่นั่นคือผู้แทน312คนปรบมือดังๆให้มันฟังแน่ครับพี่น้อง ดังกว่านี้เลยครับ พี่น้องครับ วันนี้เป็นวันมหาประชาราช ที่มวลมหาประชาชนปวงชนชาวไทยทุกคน ทุกหมู่เหล่าทุกสาขาอาชีพ พี่น้องข้าราชการตำรวจทหารทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นรัฐวิสาหกิจตลอดจนหน่วยงานการปกครองทุกด้านท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน เขาไม่ให้โอก